สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ กุ้งสุภาพรค่ะ มื้อนี้นะคะ เมื่อคืนนี้มีพี่สาวนะคะ จากเดนมาร์กนี่แหละค่ะ เพิ่นมาเซอร์ไพรส์ค่ะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะเปิดเบิ่งว่ามันเป็นหยังเนาะ โอ้ เพิ่นว่าพี่ไม่มีอะไรให้ เพิ่นว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ ว้าว แป้งค่ะ แป้งชาแนลนะคะ นี่ ขอบคุณพี่บัวสอนนะคะ จาก สปป.ลาว เอื้อยเฮากะมาอยู่ทางเดนมาร์กเฮาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้กุ้งโคเวอร์เพลงเพิ่นนำเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นน่ะเป็นนักร้อง เป็นนักร้อง เพิ่นมักในเสียงร้องเสียงลำ เพิ่นหาอยากหากินอยู่นี่ล่ะ อยู่ในยุโรปนี่ล่ะนะคะ จั่งใดก็นะคะ ขอบคุณเอื้อยเฮาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ จะให้นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวนำนะคะ พี่บัวสอนคนสวยนะคะ
กำลังเดินทางกลับให้มันได้ 3 นาที
ตอนนี้ก็กำลังออกจากบ้านพักนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับเยอรมนีนะคะ เป็นกำลังเอกกำลังใจให้นำก็แล้วกัน วันที่ 2 นะคะ เจอกันที่สวีเดน พี่น้องชาวสวีเดนก็จั่งไปม่วนไปซื่นกันต่อเนาะค่ะ ขอบคุณแม่คืนนี้นะคะ แม่เพ็ญ โอ้ย พี่น้องเฮา เมาคัก <laughs> ทั้งเมาทั้งม่วนนะคะ คนไทยนำกันเนาะค่ะเนาะ
น้ามาลี
โดนๆจั่งได้มาพ้อกัน บ่ว่าสิเป็นคุณน้ามาลี คนสวยนะคะ แล้วก็น้าซ้ายนะคะ แม่เพ็ญนี่ล่ะค่ะ เจ้าภาพหัวเรือใหญ่ของเฮา แล้วก็สู่ผู้สู่คนนั่นน้องอะไรนะ ที่กุ้งรู้จักอะ น้องนุกกี้หรือเปล่า เป็นแม่ครัวแม่อิหยังซอยกัน แล้วก็พี่ๆนะคะ ที่อยู่ร้านน้าซ้ายนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ
แม่ๆทุกคนเนาะ เมื่อคืน
แม่ๆทุกคน มาดามทุกคนนะคะ
มาดามเมื่อคืนแบบ
นะคะ
ถล่มทลาย
แรงอกแรงใจ
<laughs>
กุ้งเนาะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็สุดยอดมากนะคะ ทุกคนก็น่ารักกันทุกคนนะคะ มายามใดก็ยังสุดยอดคือเก่านะคะ จั่งใดกะนะคะ ขอบคุณด้วยสำหรับของขวัญนะคะ สวยๆจากคุณพี่บัวสอนก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนที่ติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นแรงใจให้กุ้งด้วยก็แล้วกันนะคะ สาวไทยในต่างแดนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ